2 ความเสี่ยงที่เกิดจากการที่คุณปล่อยให้ตัวเองอ้วน วันนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ทานอาหารตามที่คุณอยากจะทานโดยไม่มีการควบคุมหรือปล่อยให้ตัวเองอ้วน จะทำให้คุณมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรค2โรคนี้หนึ่งคือโรคหลอดเลือดในสมองหรือหลอดเลือดหัวใจตีบตัน เพราะว่าการที่คุณปล่อยให้ตัวเองอ้วนหรือมีรอบเอวเกิน 35 นิ้ว มันจะเกิดการสะสมของไขมันที่ช่องท้องของคุณ ซึ่งไขมันที่ช่องท้องของคุณจะเป็นตัวไปกระตุ้นให้เกิดสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ และให้เกิดการบีบให้หลอดเลือดของคุณเล็กลงแคบลงจึงทำให้คุณมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหลอดเลือดในสมองหรือในหัวใจตีบตันได้ 2 คือการที่คุณปล่อยให้ตัวเองอ้วนมีความเสี่ยงในการที่ทำให้คุณเกิดโรคมะเร็งมากกว่า 11 ชนิด วันนี้ถ้าคุณไม่อยากมีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรค 2 ชนิดนี้ครูไก่โต้งแนะนำให้คุณควบคุมการทานอาหารและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ แต่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่ชอบออกกำลังกาย ไม่ชอบควบคุมการกินอาหารครูไก่โต้งแนะนำว่าให้คุณรับประทานอาหารเสริมที่จะช่วยในการควบคุมการกินอาหารของคุณไม่ให้คุณอ้วน แล้วก็เพื่อป้องกันการที่จะทำให้คุณ มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคหลอดเลือดในสมอง และหัวใจตีบตัน แล้วก็โรคมะเร็งทั้ง 11 ชนิด โดยที่คุณไปกินอาหารเสริมประเภทซิปล็อกที่จะช่วยในการทำให้คุณไม่ขาดอาหารแต่ทานอาหารได้น้อยลง ได้รับสารอาหารครบถ้วนสมบูรณ์นี่แหละครับผมถ้าคุณมีซิปล็อกที่อยู่ในใจอยู่แล้วคุณก็ไปหาซื้อกินได้เลย เพราะมันจะทำให้คุณลดความเสี่ยงในการที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดในสมองตีบตัน แล้วก็โรคมะเร็งได้จากการที่คุณอ้วน